สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ แม่กุ้งก็สั่งขนมสุ่มถุงยักษ์นี่นะคะ มาให้ดีไซน์กับเกลลี่แกะนะคะ ทุกคน
เกาหลีนะ
เป็นใช่ขนมหมีเนาะหมียักษ์เนาะเป็นขนมเกาหลีหรือว่าญี่ปุ่นอะไรสักอย่างหนึ่งนะมามาดูกันมีอะไรบ้าง
ดีไซน์ทีวี
โอ้เยอะมากลงมาถึงนี่เลยโอ้เป็นขนมอะไรบ้างเนี่ยไหนดูดิดูดิ
คือของเกาหลีจริงนะคะเนี่ยเป็นภาษาเกาหลีหมดเลยนะคะ
ใช่เนี่ยไม่มีของไทยเลยนะเนาะ
เฮ้ยมันไม่โล
ไม่เคยเห็นเลยเฮ้ยไหนดูซิมีอะไรบ้าง
อันนี้อันแรก
หูนี่นะคะทุกคนเยอะมากอะไรนี่อะไรอะไร
มาร์ชเมลโล่
วิมันเมโลหน้าตาแปลกๆ
แล้วก็อะไรอ่ะเฮ้ยอันนี้เหมือนในไทยเลย
แต่คนละยี่ห้อกันไงคล้ายๆคล้ายๆ
แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นอะไรอะ
อันนั้นอะไรมากะลองเฮ้ยให้คุณขอดูหน่อยเฮ้ยน่ารักอ่ะ
มากะลอง
เนี่ย
ทุกคนบางอันอะ
เหมือนจะอร่อย
เราเห็นอยู่ในไทยใช่ไหม
อือหือ
แต่คนละยี่ห้อคนละรสชาติ
ใช่มันคล้าย
แม่หนูอยากลองชิม
มันคล้ายกันไงแต่อันนี้มันไม่ใช่ของไทยไงแกะแกะแกะ
เฮ้ยกินเหมือนหมูปิ้งเลย
<laughs> ไหนไหน
กินเหมือนหมาล่า
หนูแกะซองไหนเมื่อกี้อ๋อดีไซน์แกะอันนี้เหรอคะเมื่อกี้เหรอ
ได้กินมันเหมือนหมาล่าเลยค่ะทุกคน
ลองชิมสิ
อันนี้เหรอหนูไม่เอา เดี๋ยว
<laughs> ลองดมดม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออมันโคตรเผ็ดเลย
กลิ่นเป็นไงคะ
โอ้กินเถอะหนูไม่กล้ากลัวมันเผ็ด
จริงเหรอแม่กุ้งดมก่อนนะแม่เอามาด้วยมาด้วยเออเหมือนเหมือนเหมือน
หมาล่าหมาล่า
เออเหมือนมาล่า ไม่กล้ากินนะอันอื่นอันอื่นอันอื่น อันไหนแกะอันไหนต่อคะ
อันนี้นะคะที่เกลลี่อยากกินก็เพราะว่ามันเป็นไส้สตรอเบอรี่
มัดเมโล่
อ๋อโอเคแล้วดีไซน์ล่ะคะ
มันไม่เร็ว
มันเมโลชิมเลยค่ะ อร่อยไหมคะ
ล่าสุดค่ะแกะไม่ได้แล้วค่ะ โอเคเลย
<laughs> ดีไซน์เป็นไงคะ
ทำไมแบบ
เหมือนของไทยไหมคะมันเมโล ไม่เหมือนนะคะ
เฮ้ยแบบมันมีไส้อะ
ใช่
แต่ทำไมของจริงมันไม่มีไส้อะต้องกัดก่อน
ไหนดูดิ มันอยู่ข้างในมั้งนี่ไงนี่ไงแดงๆอยู่ข้างในนั่นไงอันนี้แม่กุ้งเคยซื้อมากินเนี่ยแต่มันไม่ได้เป็นสีนี้ที่แม่กุ้งเคยซื้อมากินอ่ะ <laughs> มันเป็นยังไง
ดมดมเหมือนเบียร์เลย
ไม่มันเป็นอันนี้แหละเหมือนที่แม่กุ้งซื้อมากินเลยดีไซน์กินเลย อร่อยอร่อยนะมันเป็นคล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ข้าวเกรียบเหรอ
อร่อยอร่อย แม่เคยกินแล้วแม่เคยกินแล้วจริงอร่อยจริง
อร่อย อืมหนูจะลองชิมอันนี้
โอเคค่ะอุ้ยอันนี้น่ารักอะรูปอะอะ
ได้อยู่
ได้อยู่อันนั้นแม่เคยกินอร่อยอยู่
เฮ้ยเหมือนโดนสดเลยอะ
เอา
เออคล้ายๆอย่างนั้นแหละ
แม่
เฮ้ยเม็ดจิ๋วไหนชิมดิมันเป็นอะไรรสอะไรเอ่ย
อร่อย
จริงเหรอพี่เกลล่ะ เป็นคล้ายๆลูกอม <laughs> พี่เกลไม่ชอบ
มันเค็มมันอร่อย
เหรอรสอะไรรสอะไรมันเป็นรสอะไร <laughs> ไหนแม่ดูซองดิ อ๋อ เป็นแบบนี้คล้ายๆขนมแบบข้าวพองอะไรอย่างงี้ป่ะลูก โอเคอะลูกอะ
น้ำกินเยอะก็ไม่อร่อย
นี่นะแบบนี้ก็มีนะดีไซน์ อะไรก็ไม่รู้เนาะกระจุกกระจิกนี่นะทุกคน
ไม่อร่อย
ซองเล็กๆกระจุกกระจิกนะไม่เคยเห็นไม่เคยกินมาก่อนเลยนะ
นี่หนูอยากลองกินอันนี้
อ่ะแกะเลยค่ะอ่ะแกะอันนึง ดูดิจะอร่อยไหมจะมีอันไหนอร่อยถูกใจบ้างไหมเนี่ย ไหนดูดิโอ้ยออกมาเป็นแบบนี้เหรอะคะอ่ะแกะเลย
อืม ถุงมือของไทยเลย
ใช่ น่าจะอร่อยอยู่นะแบบเนี้ย เป็นคล้ายๆวัฟเฟิลปะ รสช็อกโกแลตใช่ปะคะ ดีไซน์อร่อยไหมคะ
รสชาติเป็นไงข้าง ข้างนอกมันเป็นกาแฟอะ
เอ้า ไม่รู้อ่ะ ดูสิมันแปลกๆหมดเลย อันไหนอร่อยไม่รู้นะ ใครอยากลองก็ สั่งมาได้นะคะ ทุกคน แม่กุ้งก็สั่งมาจากใน Facebook นะ ร้านใน Facebook นะ มีเห็นมีขายเยอะแยะเลยเนาะ ไปสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย